สวัสดีค่ะ นั่นว่าแล้วมันสิว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาซื้อของให้ยายนะคะ เพราะว่าโดนๆเที่ยได้กลับบ้าน นี่เข้ามาแล้ว ได้ของแล้วนะคะ อีหยังแน่เนาะบาดเอาจม เว้าอีหยัง เว้าหยังละบาด เออเอา ที่ซื้อของแม่งค่ะ ให้เงินแล้วเราบ่เอา นี่ก็เป็นของที่ได้ได้มาแล้วนะคะ เอาไว้เว้าอยู่นั่นล่ะ นี่ขี่เกียร์สามบ่เปลี่ยนเกียร์สี่อีกต่างหาก ไปกับฝนสิตกบัดนี้ บ้านเบลกับบ้านยายห่างกันบ่ไกลนะคะ อันนี้ทางไปบ้านเรานะคะ บรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะคะ ประมาณห้าโมงแลงนะคะ ไปหาเรา ติดกับภูเขาบรรยากาศแบบดีค่ะ เย็นสบายนะคะ แต่ว่าฝนก็จังสิตกนี่ล่ะ นี่ทางไปโอ้โอ้โอ้เขาป่าบักกอโอ้โอ้โอ้นั่นโอ้ยเหยียบเขานะ มาหอดบ้านแล้วก็ยืนอยู่ ว่าสิแบบมาเซอร์ไพรส์เขาเลยว่า เอ้า นี่ขนมเลยว่ะ ได้โอวัลตินกับไมโลมาให้นะคะ เป็นแบบส่ง เพิ่นก็ว่า โอ้ยอีหลามา กลับมื้อใดเพิ่นก็ถามนะ ก็เลยบอกว่ากลับมื้ออื่น นี่เอา กินได้เด้อซื้อมาซั่นดอก ทางผู้น้อย จะเลยว่ะ นั่นซอกออกมาแล้วบาดนี้ซอกออกมาหยังซั่นเดะบาดนี้ โอ้ แม่นหยังล่ะนี่ ว่าแม่กินข้าวก็บ่ได้ กินบ่แซ่บเพิ่นว่า กินเทื่อละสองคำสามคำก็เลยซื้อแนวมาให้กิน ก็เลยบอกว่ากลับบ้านก่อนนะ พอแล้วจักว่าจ่มหยังให้เราฟังบัดนี้ เอา จ่มหยังบุ เอาใส่ถุงไว้เลยว่า กลับบ้านก่อนเด้อ